สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ภูมิใจนำเสนอ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านปากน้ำ หมู่ 3 ตำบลกุดลาด อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี รางวัลความสำเร็จที่ได้รับ รางวัลชมเชย สาขากลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ในการประกวดเกษตรกร บุคคลทางการเกษตรและสถาบันเกษตรกรดีเด่น ระดับจังหวัด จังหวัดอุบลราชธานี จำปี พุทธศักราช 2566 และอีกรางวัลความสำเร็จที่ได้รับ รางวัลรองชนะเลิศ อันดับหนึ่งสาขากลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ในการประกวดเกษตรกร บุคคลทางการเกษตรและสถาบันเกษตรกรดีเด่น ระดับจังหวัด จังหวัดอุบลราชธานี จำปี พุทธศักราช 2567 เมื่อปี พุทธศักราช 2559 ได้จัดตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร เพื่อเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายภายในครอบครัว เกิดจากการรวมกลุ่มเกษตรกรในหมู่บ้านใช้เวลาว่างจากการทำการเกษตร หลังฤดูการทำนา แต่เดิมนั้นมีการทอเสื่อจากผือกก เกือบทุกหลังคาเรือน เพื่อใช้เองบางส่วนก็จำหน่ายในราคา 150-200 บาทต่อผืน แต่ยังเป็นการทอแบบธรรมดาไม่มีสีสัน ลวดลาย ใช้วัสดุที่มีในชุมชน จึงได้มีการจัดตั้งกลุ่มขึ้น และมีการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรีทอเสื่อหมอ 3 วันที่ 22 พฤศจิกายน 2559 เริ่มต้นมีสมาชิกจำนวน 21 คน มีการระดมหุ้นหุ้นละ 10 บาทต่อมาปี พุทธศักราช 2560 ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการ เช่น สำนักพัฒนาฝีมือแรงงาน จัดหาวิทยากรสอนการทอจากเตย การย้อมสี การมัดลาย และปีพุทธศักราช 2561 อาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สอนเรื่องการใช้สี ลวดลาย มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นกระเป๋าใส่เหรียญใบเล็กๆ กระเป๋าถือแบบมีหูหิ้ว กล่องทิชชู่ หมวก เสื่อพับ เสื่อนั่งสมาธิ เสื่อพับแบบสองพับ และสามพับ ปัจจุบันปี พุทธศักราช 2566 มีนางไกรสร ทิใจ เป็นประธานกลุ่ม มีสมาชิกจำนวน 27 คน มีการใช้วัสดุในการทอหลากหลายชนิด เช่น หญ้ากกไหล ผือเตย มีการย้อมสีมัดลายให้มีความสวยงาม โดยมีการคิดค้นลายที่เป็นอัตลักษณ์ของกลุ่มคือ ลายปลาปากน้ำ และลายพิกุลปากน้ำ วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งกลุ่ม 1 เพื่อสร้างรายได้ให้สมาชิกและคนในชุมชน 2 เพื่อสร้างอาชีพเสริมให้สมาชิกและคนในชุมชน 3 เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชน 4 เพื่อเพิ่มมูลค่าจากการแปรรูปผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม 1. เสื่อม้วน เสื่อพับ 2. กระเป๋าสตางค์ กระเป๋าใส่เหรียญ 3. กระเช้า 4. กระเป๋าหูหิ้ว 5. กล่องทิชชู่ 6. หมวก 7. เสื่อนั่งสมาธิ 8. แจ่วบอง 9. เครื่องจักสาน 10. ปลาส้ม การพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ 1 ปี พุทธศักราช 2560 ได้รับการอบรมและปฏิบัติในการย้อมสี การทอ การมัดลาย การสร้างลวดลาย การทอเสื่อจากเตย 2. ปี พุทธศักราช 2561 มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี การถ่ายทอดความรู้ให้มีการแปรรูปทำเป็นกระเป๋าสตางค์ ใส่เหรียญเพื่อเพิ่มมูลค่า คิดค้นลายที่เป็นอัตลักษณ์ คือลายปลาปากน้ำ และลายพิกุลปากน้ำ 3. ปี พุทธศักราช 2562 ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการ เช่น สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอุบลราชธานี สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองอุบลราชธานี กศน.อำเภอเมืองอุบลราชธานี และองค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาด โดยการสนับสนุนการอบรม และมอบวัสดุอุปกรณ์เพื่อใช้ในการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ สร้างช่องทางการจัดจำหน่ายทั้งการออกร้านและจำหน่ายออนไลน์ บทบาทและการมีส่วนร่วม 1. ให้สมาชิกได้แสดงความคิดเห็น ร่วมจัดการแก้ไขปัญหา 2. ประชุมรวมหุ้น ปันผลทุกปี จัดสรรอย่างเป็นธรรม 3. สมาชิกมีการพัฒนาตนเองใฝ่เรียนรู้ และถ่ายทอดให้กับบุคคลอื่นได้ 4. ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมทั้งภายในกลุ่มและงานชุมชน 5. สมาชิกทุกคนมีบทบาทและแบ่งหน้าที่กันชัดเจน การทำกิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์ และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กลุ่มและสมาชิกเป็นจุดเรียนรู้ ถ่ายทอดความรู้และศึกษาดูงานให้ผู้ที่สนใจ ร่วมทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ร่วมงานบุญประเพณีต่างๆของชุมชน ส่งเสริมการใช้ปัจจัยวัตถุดิบที่มาจากชุมชน การผลิตที่ถูกต้องปลอดภัยต่อผู้ผลิตและผู้ใช้ บริจาคเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือ หรือร่วมกิจกรรมช่วยงานสังคมชุมชน วัด โรงเรียน ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินกิจกรรม สมาชิกเป็นอาสาสมัครมีบทบาทเป็นกรรมการหมู่บ้านชุมชน เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้ชุมชนและผู้ที่สนใจ ร่วมทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ร่วมจัดงานกิจกรรมบุญประเพณี